สบายดีพี่น้องสบายดีสุสุบอน
พี่น้อง สวนสนุกพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันนะพี่น้องจ่ำปลา ต้มปลาพี่น้อง
จำปลาพี่น้องปลา
ต้มปลายังพี่น้องนี่ปลานิลพุ่นเด้
ขบปีลูกปลานี้
บ่ได้ธรรมดา
ยังเป็นน้องอยู่วะ
ต้มปลานิล
กูเหมื่อยน้ำปลานิลเด้
ไปร้อยขอร้อย
สาไปแบกไปค้นมาจากซานุมานพี่น้องไว้มาปล่อย อยู่กับคนสิใหญ่
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแลงกันนะพี่น้อง
อยู่กับคนสิใหญ่ลูกปลานิลนะ เห็นลอย
มึงไปแบกเอาได้เพราะเมื่อยเลยนะ
จัก
ๆสิบหกปีเลยเด้ แม่นเดือนหน้านี่บ่หกปีเดือนหน้านี่ก็หกปี ยังเป็นน้อยๆอยู่ โอ้ยจังจังเบิ่ง อย่าใส่ยาขี่แล้วโหลดนะ
ใส่ไปขี่ใช่ไหม
โอ้ยกินข้าวกินข้าว
หมุนไป
มากินข้าวเลย
เอ้าตำข้าวใส่ หมอขี่ได้ลูกมาฉีดตั้งกล้องคอย มากินก่อนลูก มากินก่อน
ผัดหมูคนมาหมดไหม
ได้มันจะเบิ่งวันใจเด้อ
โดย
ขี่นั่งนั้นแล้ว
เจ้าก็เขียนนั่นน่ะ ใส่สีนั่นสีนี่นะ โดย
อืม
มองจะไม่
ใบยังก็คน
ให้หมดของ
กินกับที่หล่อแล้ว
ใบมะกอกสมบัติผักก็ดอกกระเดียดแทบบ่
ยังมัน
มัน
เออไป
แม่ จะบอกกินบ่ อีพ่อได้ซะ จ้ำปลาพี่น้องเอ๋ยจ้ำปลาน้อย
บอกคน
อีพ่อบ่เปิดน้
เป็นเป็นยังไงเนาะ
เปิดมากัน
นั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่
พี่ว่าเราบอกนะ
ำยังจ้ำแจ่วบ่ได้พี่น้อง
นั่งเนาะ ระวังที่อันนี้
อันนั้นมันมาเลย หวานใจ จะตาย
ร้อยขอได้สิกินกับมันนั่นก่อน
มานั่งกันมาได้ไหม
นั่ง นั่งรถน้อยคนเด้อ
แซ่บเลยพี่น้อง
ย่อยสิโลด
ย่อยดอก
ลุงมาเนี่ยมันจะจำมา
แต่น้ำไหม ตามกันบ่ตามกันกับบ่ซินบ่
เอา เป็นไง ผมจะหล่นบ่จังผมสีมันมีโล ว่า
มาหน่อยคมขึ้นมา
ผมสีลีโล
ฮะ
แต่ละมือคือบ่ได้สีปานนี้
ต้มปลานิลพี่น้องเอ้ย มึงดู
โตปลา
เมื่อยเด้ ไปแบกมาถูกยากสำได้หรือบางทางเปื่อนสำได้ ไปขนปลามา ขนมาเถอะละสามกระสอบ
ส่วนอีผมมากินข้าวหุ่น
เฮ้ยที่คุณบอลขอบคุณบางพัน
พันจำปา
พันปลาจำแจ่ว บอก
ปลาหนึ่งจำปา
นี่เลยเลย
อืม
ลงไปเที่ยว
มันแก่ข้าวมัน
ไม่ใหญ่ว่ายัง
ไม่ใหญ่ว่ายังน้อย ถามเพิ่นดู ถามเพิ่น
แล้วหนูก็ต้องเปิดไฟหน่อย
เออถามรถ
แม่ไง อยากกินน้ำแกงเหลือง
อืม
กินนะแม่น้ำไม่ใหญ่นะไม่อยากบ่
เบิดละเด้สิจีไม่
ปลาเด้อ
กินกิน
ข้าวอยากเนี่ย พี่ทำไมเนี่ย
ป้าที่ขาวจำสี
ไม่ที่หักหัวใหญ่
เอามาคือมัน
เขาง่ายไหมแม่
เดี๋ยวก็จะกินบ่
พี่
มือละ
เอฟตีนเนี่ย
ตามเนาะ
โอ้
คนหยุดบ่ตอนบ่มีมันไปไกล มาเริ่มทับกิน
ระวังตก
รักใครคะ
อันยัง
หวานใจฉันรักเธอนะรักจำไหนล่ะ เออรักจำไหน
ยังว่าตำมาเลย
แขนจำมันหมด
มันเป็นแคนบาทแล้วมาเบิ่งดูฮะ
กูจองอยู่
แค่หนึ่งว่า
ไปทางไหนกัน
มันสิบาทที่ยัง
ตามค่อยๆมึงนะ
มันหวานบ่ มันบริคม
เออแต่เก่ามันอยู่ในมันคือออกมาเนาะ
กะ มันบริคมเลย เสียงปลาใจมันเลย หวานใจรักเธอนะถอยหลัง
อย่าจับมือเอามา
ถอยหลังไป
อย่ายุ่งกินลูกอย่ามาแม่ไปเปิดน้ำให้เบิ่ง
อย่ายุ่งนะ
จะเป็นหยัง
ไอ้ก็อยู่ผู้เดียวบ่ได้ได้ย่านเสือจนสั่นแดดๆอ่ะ
อย่ายุ่งกัดมาเด้อ
มาพี่
ไว้ เสือจนสั่นแดดๆได้ห่างออกมาแม่
เอาบอกเขา
เอาเขาให้แม่ที่เราไปจี
ออกมา
ไปเจ้าของไปจีบว่าแม่นเดี๋ยวนี้
กินแล้วกินแล้ว
ออกมา
กิน
ร้อย ร้อยตามโหลดบ้องไหนน่ะ
มาเด้อลูกมาเด้อ
ฮะ มาเบิ่งดูฮะเจ็บแห้งอยุจังกว่าบาทละบ่จักลูกกูมาเบิ่งดูลูก
มันไปแต่งเพจเลยบ่
อืม
หึ
อ่า
ฟังเสียง
ไปกดอีกอย่างมัน
อ๋อน้ำตาชื่นบ้าน
มีคนให้เราได้ครับ
ไปใส่
ไปทั่ว
อืม บ่หายดอก
น้ำตาหายแล้ว
พอละ
มึง
อิ่มนะ
จะเบิ่งดูตัว
เอาพี่
มาอิ่ม
เขาเหนียวเลยเนาะ
กินจำปลาส้มสื่อลิมอน กินบ่สะดวกเลยพี่น้องเอ้ยมันมีรสชาติเด้ บ่ได้กินบักพริกแล้วบ่มีเหือบ่มีแห้ง ลงมาพี่ลงมาพี่ ลงมาพี่หนู แต่ว่าปลากันไปเบิดแล้วบัดนี้ อืม
อืม
เขาหนี้บ่เลยพี่น้อง เขาหนี้ของแสบบ่เลย อย่าปลาไปตอบมึงนะ
มามา
พวกสองผัวเมียมันนำ
บ่ได้ถอยงานเลยพี่น้องเอ้ย
คันบ่เบิด
คันบ่เบิดเนี่ย
อย่าไปเฮ้ย
โดนๆที่ได้กินจ้ำปลาพี่น้อง
อืม
จัดหนักไปเลย บ่อิ่มบ่ได้ถอยแล้ว
ว่าเธอถือกับปินหมู่บ้านกับคำปลาตัวใหญ่ยังไข่ได้พี่น้องแบบ คำปลานิ่นกับสัมภามือยังไข่ได้
สิบ่
อันนี้เพราะว่าซ้ำกันกับบ่วง นี่น่ะคุณเจ้าสิว่าในลักษณะ เห็นละเมื่อยพะนะนี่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 โตปลานิน นี่ที่ว่าจังซั่น มันโพดอะไร
กว่าสิได้สามีก็เลี้ยงเป็นปีแล้ว
อืม
ปีนึงเต็มๆเลยบ่
บ่แม่นว่าอีพ่อสิบ่เกลือหัวอาหารได้อีพ่อไปหว่านอาหารให้เป็นเท่าใดแหละ
เบอร์ไลท์สอบเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นมาเกลือนะ
คือว่าแหล้วมันเป็นน้องแบบมันจกโหลกลงแบบนั้นเนาะมัน
น้ำมันขุ่น น้ำบ่ใส
เออ น้ำมันบ่ใส มันบ่มีบ่อนระบาย
อีกอย่างเขาเจ้าว่าน้องใหม่ได้ลุง น้องใหม่บ่อยากนะ
มันบ่มีหญ้ามีบัวมีหยังอืม
แม่น บ่มีอาหารมันกินเนาะ กินแต่ขี้ดินมันก็เลยสิใหญ่เนาะ มีบัวมีแหนมีอั่น ผักเนาะ
อืม
ผักบุ้ง ผักเกษตรหลายๆอย่าง
อะไรวะไอ้พักมันก็
อ่ะ
พักพักตัวพระเอาบุญอะไร
จอกนะ
อืมมีจอกมีผักตบนะ
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยสบายดี